สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Rags to Riches ของเรากันอีกแล้ว เย้วันนี้ก็มาพบกับน้องแมรี่กันเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้น้องก็ได้ทำงานจบไปแล้วหนึ่งงานนะคะ แล้วก็เราก็ได้ให้น้องใช้ชีวิตด้วยการไปนอนนะคะ เมื่อกี้แล้วน้องก็ตื่นแล้วเรียบร้อย แล้วตอนนี้ค่าต่างๆของน้องก็แบบว่าดูแย่มาก แล้วก็เงินติดตัวน้องมีอยู่ทั้งหมด 64 เหรียญด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราจะหางานใหม่ให้น้องทำโดยทันทีนะคะ เพื่อเป็นการดำรงชีพ เราอยากจะได้งานที่มันดูได้ตังค์เยอะๆหน่อยนะ มีอันนี้ได้ทั้งหมด 800 ดูเหมือนว่าอันนี้จะได้ตังค์เยอะที่สุดแล้วก็คือ kitchen renovation คือการ renovate ห้องครัวนะคะ ห้องครัวนี้มันแบบว่าดูล้าสมัยมากเลย หรือว่าเขาก็อยากให้เรา renovate โอเค งั้นเราจะทำงานนี้เพราะมันได้ต้อง 825 เหรียญเนี่ยเป็นการ renovate ห้องครัวนะคะ แล้วก็ขอดูหน่อยว่างานเริ่มวันไหน งานเริ่ม Thursday แต่ว่าวันนี้ Wednesday นะคะ วันนี้วันพุธ งานเริ่มวันพฤหัส เพราะฉะนั้นเราก็จะให้น้อง ใช้ชีวิตไปก่อน แต่จะใช้ยังไงด้วยเงิน 64 เหรียญมันได้กะ มันต้องได้ น้องต้องใช้ชีวิตอยู่ให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะดูแบบว่า โหดร้ายไปซะหมดเลย แต่ว่าตอนนี้4 ทุ่มอ่ะ แต่ว่าน้องอ่ะ คือนอนเต็มอิ่มแล้ว เราจะให้น้องนอนต่อละกันเพื่อเป็นการ ทำให้ มันผ่านพ้นวันนี้ไปอย่างรวดเร็วมากที่สุดนะคะ งานเริ่มกี่โมงอ่ะ งานน้องเริ่มตอน9โมงเช้า ตอนนี้ตี 3แล้วน้องก็หิวมาก งั้นเดี๋ยวเราจะให้น้องไปหาอะไรสนุกสนุกทำยามค่ำคืนนะคะ อะไรอะไรสนุกในที่นี้นี่ก็น่าจะเป็น การไปที่ community space ว่าแต่มันอยู่ตรงไหน นี่ ไปเลยหนุ่ม มาค่ะ กลับมากันที่ community space ที่แสนจะมืดมนของเรานะคะ ตอนนี้ตี 3ก็คงไม่น่าจะมีใครมาแย่งเรา คุ้ยขยะแล้ว <laughs> ทำไมทุกคนต้องมาแย่งเราคุ้ยขยะด้วยเราไม่ค่อยเข้าใจเลย เอ้ย มันมีว่ะ มาทำไม ไม่นะ ไม่ จะไม่มีใคร ไม่ ไอ้หนุ่ม หยุด โอ้ยเขามาแย่งเราคุ้ยขยะ แล้วขยะก็คือ มีอันเดียว ทั้งหมู่บ้าน งง งงไปเลย หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดสิ่งที่ท่านกำลังทำเดี๋ยวนี้ นี่ แล้วเราก็ แก้แค้นเขาด้วยการแย่งเขาคุ้ยขยะบ้าง เป็นไง น่าจะดี <laughs> เราได้ฟอร์มิลไปนะคะ เมื่อกี้เราคุ้ยหาอาหาร เผื่อว่าจะได้อะไรดีๆมากินบ้าง เฮ้ย ได้ plantain มานะคะ เหมือนจะเป็นกล้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย อ๋อ a stretchy banana like fruit ก็คือเป็นสิ่งที่เหมือนกล้วยนั่นแหละ หน้าตามันก็คือกล้วยเลยอะ เราก็ได้อะไรมา Pastel de Palmito อ๋อ กินก็ได้ เราก็ต้องกินไปนะคะ เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เสียใจจัง ถึงแม้ว่าอาหารมันจะเน่าแค่ไหน แต่เราก็ต้องกิน เราไม่ตั้งใจเลย เราไม่ได้ตั้งใจให้น้องกินของเน่าๆเลย แต่ว่ามันช่วยไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วย เราต้องมีสภาพที่ดีก่อนออกไปทำงานเนาะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ให้น้องได้คุยกับ คนอื่นๆไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้อง มีค่าสถานะที่ดีขึ้นมาบ้าง เพราะว่าน้องสภาพย่ำแย่มากตอนนี้ แถบความสนุกน้อง อ้าว ได้เวลาไปทำงานแล้ว โอเค ไปทำงานเลย เราก็คือหนีออกจากวงสนทนาไปแบบดื้อๆ <laughs> เพราะมันถึงเวลาทำงานแล้ว บอกว่าอยู่ดีๆก็ไปทำงานแล้วนะ แล้วก็วาร์ปไปเลย มาค่ะ กลับมาแล้ว อันนี้ก็คือบ้านที่เราจะต้อง renovate กันนะคะ โอ้โห บ้านใหญ่มาก เราจะต้องทำการ renovate ห้องครัวให้เขานะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านก่อนนะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ไป knock on door ของเขานะคะ ตอนนี้เราก็คือทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านคุยอะไรต่างๆกับเขาไปก่อนนะ ช่างเป็น คนที่ทำงานที่ดูสร้างสรรค์มากๆเลย มีการแบบว่าไม่ได้ทำตามใจตัวเองอะ่ะ เราก็ต้องทำตามใจเจ้าของบ้านถูกต้องไหม เขาเป็นคนอยู่ในบ้าน แต่ส่วนมากเราก็ทำยังไงคะ เราก็ทำตามใจตัวเองอยู่ดี <laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็จะให้น้องไป knock on door นะคะ แบบว่า ไอ้หนุ่ม ขอเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหม ขอเข้าไปหน่อยนะ ถ้าไม่เข้าไปแล้วจะ renovate ยังไง เรียบร้อย เข้ามาในบ้านแล้ว โอ้โห อันนี้ก็คือห้องครัว ห้องครัวเขาก็ดูสวยอยู่แล้วนะ เขาจะต้องการ renovate ไปอีกทำไม เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะต้อง get to know เจ้าของบ้านเหมือนเดิมเลย คือเขาคุยอะไรกันอะ
Bumwosa.
อ๋อ
What's over there?
คนนี้ เราก็ต้องขอคุยหน่อย อันนี้คือคุยกันข้ามกำแพงเหรอ <laughs> อันนี้คือดูกันข้ามกำแพง ขอดู mood board หน่อย แต่ว่าดูกันข้ามกำแพงเลยนะ ตลกดี เราน่าจะต้องคุยกับหลายๆคนหน่อยว่าดูทรงแล้วคุยกับคนเดียวไม่น่าจะ work สักเท่าไหร่นะ คุยกับเด็กด้วย แต่ดูเหมือนเป็นการคุยที่ไม่ค่อยได้สาระอะไรเลย แล้วทำไมบ้านนี้มันคนอยู่เยอะจังเนี่ย มีคนเนี่ย 1 2 3 4 5 โอ้โห มีตั้ง5คน คือบ้านคุณคนเยอะมากเลยอะตอนนี้นะ คุยมาตั้งนานแล้ว คุยมาตั้งแต่9โมงยันเที่ยงอะเพิ่งได้อย่างเดียวก็คือเขาชอบวิดีโอเกม แล้ววิดีโอเกมมันเกี่ยวอะไรกับห้องกินข้าวหรือว่าห้องครัวเราไม่ค่อยเข้าใจ ดูเหมือนเป็นการคุยที่ไม่ค่อยได้อะไรเลยอะแล้วก็น้องแมรี่ก็คือเดินไปเดินมา อ๋อ ได้อย่างหนึ่งแล้ว คนนี้ชอบ งานเขียน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับห้องครัว การเขียนมันเกี่ยวอะไรกับห้องครัวไม่ค่อย get แล้วคนนี้ก็บอกว่าไม่ชอบ Queen Anne Decor นะคะ Queen Anne ก็คือการตกแต่งสไตล์แบบว่าที่มันดูหรูหราหมาเห่าเกินไปนิดหน่อยอะเนาะ เขาก็ดูไม่ค่อยชอบ โอเค งั้นเราจะไม่แต่งแบบนั้น ไม่ชอบอะไรอีก ไม่ชอบ boho decor ด้วย แต่ว่าบ้านที่คุณอยู่มันก็ดูโบโฮมากเลยนะคุณ <laughs> ไม่เป็นไร มัน ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเลยอะไอสองอันเนี้ยคือวิดีโอเกมมันไม่เกี่ยวอะไรกับห้องครัวเลยนะ แล้วก็การ writing นี่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับห้องครัวนะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าชอบสีอะไร ไม่ชอบสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย คุยมาตั้งนานถึงบ่าย 3ยังไม่ได้อะไรเลย แล้วก็จะ suggest different decor style นะคะ ก็คือการเสนอการแต่งใหม่ได้แล้วนางชอบ storybook decor แค่นี้แหละที่ต้องการ แค่นี้แหละที่ต้องการ เราก็จะไล่ทุกคนออกจากบ้านไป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 ได้แล้วทำอะไรก็ไปทำกันนะ ขอตกแต่งบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดู แล้วก็ครั้งที่แล้วนะคะ เราพลาดไปนิดหน่อย ด้วยการลืมที่จะถ่ายรูป before ไว้นะ ครั้งนี้เราก็จะไม่พลาดเด็ดขาดเลย แล้วก็น่าจะต้องจำไว้ด้วยนะว่าเราถ่ายมุมไหนของบ้านไว้บ้าง เนะมา เราทำการตกแต่งห้องครัวใช่ไหมคะ อันนี้คือ มุมหนึ่ง เราจะถ่ายจากมุมนี้แล้วกัน เปียงหนึ่งทีนะคะ แล้วก็มุมนี้หนึ่งที เนะมุมหน้าประตูห้องน้ำนี้โอเค เสร็จแล้วเราถ่ายรูป before เอาไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการตกแต่งบ้านเลย เย่จากที่คุณลูกค้าให้มานะคะ คุณลูกค้าไม่ชอบโบโฮ คุณลูกค้าชอบ storybook นะคะ เราก็จะทำการทุบทุกอย่างทิ้งเลยค่ะ ไม่เหลืออะไรไว้เลยตั้งแต่อย่างเดียว ตรงนี้ก็เอา แล้วทำไมอยู่ดีๆก็มีต้นไม้โผล่มาตรงนี้ เราไม่ค่อยเข้าใจการออกแบบบ้านหลังนี้สักเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะทำการติดไฟเพิ่มให้เขาค่ะ บ้านทุกหลังนะคะ ที่ EA เป็นคนสร้างบ้านเริ่มต้นเนี่ย มักจะมีไฟที่ประหลาดประหลาดนิดหน่อย แบบว่าเป็นไฟที่แบบไม่ค่อย get แล้วก็ไม่ค่อยสว่าง ไม่รู้จะติดไว้ทำไม เราก็จะหาการตกแต่ง สไตล์ storybook ที่เขาชอบนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวสไตล์ storybook ไหม ไม่มี โอ้ไม่นะ มีไหมอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ งั้นเราอาจจะใช้เคาน์เตอร์อะไรก็ได้นะคะ ที่มันดูแบบว่าดูเข้ากับบ้านหลังนี้ ซึ่งบ้านหลังนี้มีอะไรเข้ากันไหม ไม่มี เขาไม่ได้บอกเราด้วยว่าเขาชอบสีอะไร เราก็อาจจะใช้อันนี้มัน 290 อันนี้ถูกกว่านะคะ เราก็จะใช้เคาน์เตอร์อันนี้เลยละกัน แล้วดูจากสีบ้านแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรที่บ่งบอกเลยว่าเจ้าของบ้านชอบสีอะไร เราอาจจะใช้เคาน์เตอร์สไตล์สีเดิมนะ เคาน์เตอร์สไตล์สีเดิมเขามันจะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ ไม้ออกแบบส้มๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ เราก็ติดเคาน์เตอร์ไปให้เขารอบบ้านเลยนะ เพราะว่าเรางบเหลือๆ คือบ้านนี้งบค่อนข้างเยอะนะคะ ดีใจจัง แล้วก็ตู้เย็นมีไหม <laughs> ไม่มี โอ้ยทำไมมันเศร้าขนาดนี้ งั้นเราจะติดตู้เย็นอะไรก็ได้ไปให้เขาก่อนละกันนะคะ เป็นตู้เย็นอันนี้ดีไหม ถ้างบไม่พอก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูของที่มันไม่จำเป็นทิ้งไปเนาะ แล้วก็ครัวของเขา ถ้าเราใช้เป็นอันนี้จะสวยไหม โอ้ สวยมาก สวยมากไม่ต้องสืบ เดี๋ยวเราจะทำการติด island ให้เขาด้วย เพราะว่า นี่มันภาค Island Living เพราะฉะนั้นก็ต้องมี island มันจริงๆมันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกันหรอก <laughs> มันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกันหรอกท่านผู้ชม เราก็พูดไปงั้นแหละ เหมือนจะมีสาระ แต่ก็ไม่ island นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ คุณเจ้าของบ้านมีพื้นที่ในการทำอาหารเพิ่ม เฮ้ย สวย ทำเป็นเล่นไป สวยนะ สวยนะ ตอนนี้ก็ใช้งบไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ยังไม่มีอะไรที่มันมีสาระเพิ่มขึ้นมาเลย <laughs> เราก็จะติดซิงค์ให้เขาด้วยนะคะ ซิงค์ ห้องครัวที่ถูกต้องควรจะเป็นซิงค์อย่างนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่า เป็นซิงค์อย่างนี้เนี่ย เราก็จะทำการสอดหม้อเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าก๊อกมันต่ำเกินไป เราก็จะติดอันนี้ให้เขาด้วยเพื่อความสวยงาม เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการเก็บของมากยิ่งขึ้น เป็นไง ดูมีสาระ เราก็คงจะติด แค่แบบว่าแถบนี้ แต่ว่าตังจะหมดก่อนไหม นั่นมันก็อีกเรื่องนึง แล้วก็มุมนี้นะคะ ที่เหลือว่างเนี่ย เราก็ไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปนะ เราก็อาจจะใส่เป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ storybook decor มีไหม มีไหม มันมีต้นเนี่ย <laughs> แล้วคุณผู้ชมว่าเราวางไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดเพดาน <laughs> น่าสงสารอะคือมัน เอ๊ะ อันนี้เหรอ ต้นนี้เหรอ คุณผู้ชมว่าต้นนี้เหรอ ไม่ คุณผู้ชมไม่ได้ว่าต้นนี้ แต่เราว่าต้นนี้ เพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ชอบ storybook decor นะคะ แล้วก็มีแค่ต้นไม้อันนี้ที่เราสามารถวางได้ แล้วมันก็เป็นสไตล์ storybook decor เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่สิ่งนี้ไป นี่เป็นไงดูดีไหม เดี๋ยวเราใส่พรมไปให้เขาเพิ่มด้วยนะคะ เพื่อความแฟนซีหรูหรามากยิ่งขึ้น พรมสไตล์ storybook ก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหยิบพรมอะไรก็ได้ที่ดูจะเข้ากับบ้าน นี่เป็นไง อันนี้ก็คือ basic พื้นฐานของ ห้องครัวก็ครบแล้วนะคะ มีทั้งเตา มีทั้งเตาอบ มีทั้งซิงค์ แล้วก็มีตู้เย็นด้วย แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราทำการลบในส่วนของพื้นที่นั่งรับประทานอาหารเขาไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่พื้นที่นั่งรับประทานอาหารเพิ่มให้เขาด้วย คือบ้านหลังนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่เรานับได้มันมี5คนใช่ไหมคะ แต่ว่าโต๊ะเก่าเหมือนจะมีอยู่แค่กี่โต๊ะเองนะ มีเก้าอี้4ตัวมั้งคะที่นับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ เพิ่มที่นั่งในการรับประทานอาหารให้เขาเข้าไปด้วย เราคิดถึงผู้อยู่อาศัยแบบมากที่สุดในโลกนี้แหละ เราจะใช้เป็นโต๊ะอันนี้เข้าไหมวะ คือมันไม่เข้าแต่ว่ามันเป็นโต๊ะตัวเดียว ที่เป็นสไตล์แบบว่า storybook ที่เขาต้องการอะเนาะ ก็ใช้ไปเถอะทุกคน อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สไตล์โบโฮ คุณลูกค้าขอมา นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพัดลม ต้องวางอยู่ตรงกลางโต๊ะด้วยเพื่อความสวยงาม ใส่เก้าอี้ไปให้เขานะ อันนี้เก้าอี้สไตล์ storybook <laughs> มันดูไม่ค่อยเข้ากับห้องครัวเท่าไหร่เลยนะ ก็ดูแปลกๆดี คือเขาไม่ได้บอกว่าเขาชอบสีอะไร เราก็เลือกไม่ค่อยถูกนะคะ ว่าจะเอาสีอะไรให้เขา เราก็พยายามทำให้มันสีดูเข้ากับตัวบ้านนิดนึงอะเนาะ ซึ่งจะเข้าแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คุณผู้ชมว่ามันได้อยู่ไหมอะ เราว่ามันก็ได้อยู่นะ ต้นไม้ต้นเล็กๆ แบบ storybook ก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะติดอะไรก็ได้ไปก่อนให้เขาแบบนี้ นี่ ขอพรมที่แบบว่าดูสวยงาม สวยงามมากที่สุด นี่ size down ทีหนึ่ง แน่ เป็นไง สวยงาม แต่ว่ามันก็ยังไม่สวยที่สุดอยู่ดี เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เราลืมสิ่งหนึ่งไป สิ่งที่สำคัญมากๆเลยในการอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ก็คือถังขยะ <laughs> อย่าลืมใส่ถังขยะไปให้เขาด้วยนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะทิ้งของเรี่ยราด มันจะดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะคะ มีที่วางถังขยะดีๆไหม ตรงนี้ละกัน นี่วางข้างๆต้นไม้เลย ดูมีสาระ แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะใส่ สัญญาณกันไฟให้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบ้านก็จะไฟไหม้เอา แล้วก็ใส่เรนช์ฮูดให้เขาด้วยนะคะ ที่ดูดควันนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดี แล้วก็กลิ่นไม่ตีไปทั่วห้อง ตอนนี้เนี่ย budget เราก็เหลือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเหมือนกัน เราก็คิดว่าเราก็คงจะใส่พวก artwork อะไรอย่างนี้ไปให้เขาอะเนาะ นี่เราใส่ ที่วางของไปให้เขาอย่างนี้ ใส่จานให้ด้วยเป็นไง อ๋อ ตรงนี้มันเป็น island เพราะฉะนั้นเราจะใส่ bar stool ก็ได้ มี bar stool ที่เป็น storybook decor ไหมคะ มีไหมคะ สีเหลืองเป็นไง ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ งั้นก็คงจะต้องเป็นสีขาวแบบนี้ ถามว่าดูเข้าไหม ก็ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ก็ดูเป็นไปได้มากที่สุดแล้ว ก็สวยอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป แล้วก็ห้องครัวที่ถูกต้องเนี่ย พื้นด้านหลังของมันควรจะเป็นวัตถุที่แบบว่าสามารถล้างได้โดยง่ายนะ เพราะว่าการทำอาหารมันก็จะทำให้บ้านค่อนข้างเลอะนิดนึงอะเนาะ เพราะว่าทอดนู่นนี่นั่นน้ำมันกระเด็น ของกระเด็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใส่เป็นกระเบื้องไปให้เขานะคะ มันก็จะได้ทำความสะอาดง่ายยิ่งขึ้น เฮ้ย อันนี้ก็ดูน่ารักดีนะ งั้นเราจะใส่เป็นอันนี้ไปแล้วกัน เฮ้ย ห้องครัวห้องกินข้าวใหม่ เลิศจะบ้า ก็น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ ห้องครัวใหม่ของเขาด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ของเขา ของเขา แล้วเราก็ต้องทำการถ่ายรูป หลังจากที่เราตกแต่งเสร็จแล้ว เราถ่ายมุมไหนไปบ้างนะ เราลืมแล้ว น่าจะเป็นมุมนี้หนึ่งรูปใช่ไหมคะ แล้วก็จำได้ว่ามีมุมหน้าห้องน้ำตรงนี้ หนึ่งรูปแชะ แล้วก็ มุม โต๊ะรับประทานอาหารอีกหนึ่งรูป เนี่ย โอ้โห ดูดี ดูดีจะบ้า <laughs> เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราก็จะต้อง เรียกทุกคนมาเพื่อทำการบอกว่างานเสร็จแล้วนะจ๊ะ เย้ เราก็ต้องทำการ matching รูปด้วย สวยอะ่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน เราก็ต้องให้เขา check this out ด้วยนะ ก็คือ นี่มาดูเคาน์เตอร์นี่สิ ช่างสวยงามอะไรขนาดนี้ คุณแบบว่าชอบกันเลยนะ Storybook Decor ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับบ้านคุณสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่คุณขอมา ชอบกันไหมชอบกันไหม เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ นี่ต้นไม้อันนี้เป็นไง ต้นไม้ที่เอามาวางตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้นะ แต่คุณบอกว่าคุณชอบผมก็เลยเอามาวางไว้ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันสักเท่าไหร่ คือชอบไหมอะทำหน้าอย่างนั้นคือชอบไหมไม่ค่อยเข้าใจ มีอะไรก็พูดกันดีๆก็ได้นะ เอ้ย อันนี้คืออะไร เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ทุกคนเห็นเขาเอามือไขว้หลังไหมคือแบบ ถ้าชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ ถ้าเกิดว่าบอกว่าไม่ชอบก็จะมีเรื่องกันนิดหน่อยแล้วล่ะ นานจังเลยนะกว่าจะตัดสินใจได้อะคือจะตัดสินใจปะอ้าว ถ้าอย่างนั้นคืออะไร โอ้โห ตอนกลางคืนแล้วดูดีขึ้นมาทีเดียว แล้วทุกคนก็พร้อมที่จะโหวตกัน ภายในเวลาเดียวกันไปเลย เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ชอบไหม ชอบ ชอบใช่ไหม ดีใจมากเลย ขอบคุณมากที่ชอบห้องครัวนี้ คือแบบทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วจริงๆ มา เราต้องถามทุกคนด้วยนะ เพราะเราถามคนเดียวไม่ได้ อ้าว I guess you did a good job. It's just not my taste. Technically all the box were checked. Just not feeling it. เอ้า ก็เองเป็นคนบอกไม่ใช่เหรอว่าให้ข้าทำสไตล์ storybook และเองมาบอกว่าไม่ชอบ อีหยังของเองวะ ไม่เป็นไรอุ้ยแต่ว่าเราได้เงินต้อง 907 กลับบ้านเดี๋ยววันนี้เลย คือเมื่อกี้ลูกค้า 5 คนใช่ไหมคะ มีแต่ไอเด็กที่ไม่ชอบ แล้วทำไมมันไม่ชอบอ่ะ ไม่รู้หรือว่ามันแบบว่าไม่มีวิดีโอเกมให้มันก็เลยไม่ชอบ คือเราถามใครนะ เราว่าเราก็คุยกับทุกคนนะ คือเราทำตามใจทุกคนไม่ได้ไง ขอโทษละกัน <laughs> กลับมาถึงบ้านของเราแล้วนะคะ บ้านที่เรียกว่าบ้านได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อของเพิ่มเติมให้บ้านหลังนี้หน่อยนะ อย่างแรกที่เราอยากจะซื้อมากๆเลยก็คือไฟนะ เพราะว่ามืดมนมาก มืดมนเหมือนอนาคตของแมรี่เลยก็ว่าได้ <laughs> ขอแค่ไฟสักแบบว่า2ดวง แล้วก็ครัวทิพย์ ขอครัวทิพย์ ขอตู้เย็นสักหนึ่งอันได้ไหม เอาไว้กินข้าว สวย เราก็น่าจะได้ basic พื้นฐานของการดำรงชีวิตอยู่แล้ว หางานใหม่เลยทันทีนะ เพราะว่า เงินมันรอไม่ได้นะ เราทำ room renovation อันนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราซื้ออะไรเพิ่มได้บ้างไหมอ่ะ คือความสนุกตอนนี้น้องแย่มาก เราอาจจะให้น้องซื้อทีวี <laughs> ทีวีกากๆก็แบบไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย งั้นขอ bookshelf สักหนึ่งอันได้ไหมคะ วางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เพราะไม่มีที่จะวาง เราจะให้น้องอ่านหนังสือนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คืออ่านหนังสือจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เราจะทำ เพราะว่ามัน <laughs> ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ หรือเปล่า มีใครชอบอ่านหนังสือไหมอะเดี๋ยวนี้เขายังอ่านหนังสือกันอยู่ไหม คือถ้าเกิดว่าเป็นเวลาว่างของเราที่แบบว่าอยากจะทำอะไรให้มันสนุกก็คงจะฟังเพลง ไม่ก็ เล่นดนตรี เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย อ่านหนังสือจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เราจะทำ เพราะว่ามันปวดหัว <laughs> เดี๋ยว คือตอนนี้จานเต็มห้องไปหมดเลย เราน่าจะต้องซื้อ อ่างล้างจานให้น้องหน่อยนะ ถูกๆมีไหม นี่ไงถูกๆ ถูกที่สุดแล้วในโลกนี้ 120 จัดไป ตังเมื่อวานที่หามาได้นะคะ ก็หมดไปกับอะไรแบบนี้ และก็9โมงแล้วได้เวลาไปทำงาน เย้ ไปทำงานที่เรารัก แล้วเราก็มาอยู่กันที่สุรานี่อีกแล้ว คือชาวสุรานี่นี่ชอบ renovate บ้านกันเหรอคะ หรือยังไง นี่เขาชอบ Suburban Contemporary Decor นะคะ ชอบอะไรอีก ชอบ Garden Decor นะคะ แล้วก็ชอบ Research and Debate แล้วมันเกี่ยวอะไร และนี่คืออะไร คือมาสร้างความวุ่นวายให้บ้านเด็กเปรตนี่ คือจะไม่บอกจริงๆใช่ไหมว่าชอบสีอะไรอะถ้าคุณไม่บอกเราก็จะมั่วแล้วนะ เราอยากรู้ว่าเขาชอบสีอะไรอะเราถามเขาได้ไหมอะ มาเราทำการคุยมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ renovate เลยละกันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ส่งทุกคนไปไกลๆค่ะ ไปไกลๆเชิญ ไม่คุยด้วยแล้ว <laughs> คุยไปไม่ได้สาระอะไรเลย เราก็เลือกว่าเราจะทำการ renovate ห้องไหนดี เราคิดว่า ด้วยงบเท่านี้เนี่ยนะ ห้องที่เราทำได้ก็น่าจะเป็นห้องนี้นะคะ ห้องนั่งเล่น เราจะทำการ renovate ห้องนั่งเล่นให้เขาค่ะทุกคน จัดไป มุมนี้มุมหน้าประตู แชะหนึ่งที ต้องพยายามถ่ายให้ครบทุกมุม แล้วก็ตรงนี้หนึ่งที แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งที นี้เรียบร้อย ก็จะเป็นบ้านทั้งบ้านที่ดูไม่มีความเข้ากันเลยนะคะ เพราะว่าห้องหนึ่งก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง ส่วนอีกห้องหนึ่งก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง แต่ว่าก็ไม่เป็นไร <laughs> เราเปลี่ยนหน้าต่างให้เขาหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้าต่างอันเก่ามันไม่สวยอะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำการติดไฟให้เขาเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้บ้านเขาช่างมืดมน เหลือเกิน ขอเก้าอี้ living room ที่มันดูแบบว่า garden ดู suburban contempo หน่อย โอ้โห <laughs> อันนี้เลยเหรอ คือมันดูเชยมากเลยอะแล้วเราก็เลือกสีให้เขาหน่อย ดูสีที่มันดูจะเข้ากับบ้านก็น่าจะเป็นสีนี้ละมั้ง ได้ไหมอะ ได้แหละ แล้วก็โต๊ะกลางเราใช้เป็นอันนี้ละกัน เพราะว่ามันดูน่ารักดี <laughs> แล้วเราก็ติดม่านให้เขาหน่อยนะคะ ติดแค่2อันก็พอ เพราะว่าตังค์ไม่ได้มีเยอะ ดูเป็นห้องนั่งเล่นที่ดูโล่งๆ ดูไม่ค่อยมีอะไร จริงๆแล้วเขามี hallway table สวยๆไหม นี่ไงที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็ทำการใส่ต้นไม้ให้เขาไปดูเป็นบ้านที่ไม่มีสีสันใดๆในโลกนี้เลย แต่ก็ไม่เป็นไร เป็นบ้านที่ดูจืดชืดมาก เขาชอบอย่างเงี้ย เราจะทำไงได้อะ หรือว่าเราจะสามารถเล่นสีกับสิ่งนี้ได้ ดูแย่กว่าเดิมอีกนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร เราก็จะวางต้นนี้ไป มุมนี้ของห้องนะคะ เพราะว่ามันดูดี มากๆเลย นี่ อยากจะใส่กระจกด้วยนะคะ เพราะว่านี่ช่างเป็นห้องที่ค่อนข้างแคบ ถ้าเราใส่กระจกเข้าไปก็จะทำให้ห้องดูกว้างขึ้น แต่ว่าจะวางไว้ตรงไหนดีล่ะกระจก งั้นวางเป็นกระจกอันนี้เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ดูวางแกล้งๆว่า เราวางสิ่งนี้ไปให้เขาด้วย น่าจะเป็น diffuser หรือว่าไม่ก็ของตกแต่งอะไรสักอย่างที่ดูไม่ค่อยมีที่มาที่ไปนะคะ แต่ก็วางไป แล้วก็ใส่ไอตัว statue อันนี้ไปด้วยนะคะ เป็นรูปปั้นลามะ น่ารัก กุบกิบ สีชมพูแล้วกัน มันดูไม่ค่อยเข้ากับบ้านเลยเนาะ สีเขียวนี้เป็นไง โอเค ดูดีขึ้น แล้วก็อาจจะใส่เป็น มันมีพื้นที่ว่างอะเนาะ จริงๆเราอยากวาง bookshelf ให้เขา เราใส่เป็น bookshelf อันนี้ไปให้เขานะคะ เพราะว่ามันก็เกือบจะดูเข้ากับบ้านแล้ว แต่ก็ไม่ <laughs> คือบ้านนี้มันหาความเข้ากันอะไรไม่ได้เลยอะ เพราะว่าสองสไตล์ที่เขาให้มามันก็เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน มากๆเลยอะเนาะ เราพยายามแล้วคุณผู้ชม เราพยายามแล้วจริงๆ อันนี้ติดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ติดแบบแกล้งๆติดใกล้ๆกัน นี่เป็นไง น่ารักดูดี อันนี้ด้วย เพราะงบเหลือ <laughs> เราต้องใช้งบคุณลูกค้าให้หมด เก้าอี้สีเขียวเหมาะกับพรมสีแดง ล้อเล่น มีพรมที่มันดูเรียบๆแต่ไม่เรียบไหมอ่ะ อันนี้เป็นไง เราคงทำได้แค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรที่เราจะสามารถใส่เข้าไปในห้องนี้ได้เลย เพราะว่า Garden Decor เราจะใส่ต้นไม้นี้ไปกลางห้องก็ดูกระไรอยู่นะ ใส่นี้ไปละกัน ตั้งไว้ทำไมก็ไม่รู้ แต่ตั้งไว้ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ห้องที่ดูไม่เข้ากับส่วนไหนของบ้านเลยสักส่วนหนึ่ง ได้เวลาเรียกเจ้าของบ้านกลับมาดูบ้านที่พวกเขารักกันแล้ว นี่เราไปทำลายบ้านของเขาหรือเปล่านะ คิดว่าคงไม่ รีวิว Renovation to Client นะคะ เราจะทำการ เปิดบ้านให้เขาแล้ว เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของพวกคุณ เชิญ เขาดูอะไรอ่ะเขาดูตื่นเต้นหรือเขาหวาดกลัวหรือเขาอะไร คนพวกนี้ก็คือเดินปิดตากันมานะคะ ถ้าทุกคนเห็น คือจะเดินชนเสากันไหมอ่ะ คือ เดินไปไหน ห้องอยู่นี่ เดินไปไหน โอ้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 เดินตกบันได เย้ before after เออ ดูงั้นงั้นแหละโอ้โห สวย ก็น่ารักเลย เออ ชมตัวเอง อันนี้ก็คือ reaction ที่เวอร์วังมากนะคะ ภาพ before after ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่บ้านแล้วนี่เดินไปไหน เดินปิดตาไปไหน คือคุณเดินปิดตาไปเรื่อยอ่ะ เออ เหมือนเขาจะเดินกันรอบบ้านเลยนะ นี่นี่มาดูเก้าอี้อันนี้เร็ว นี่ ดูโต๊ะอันนี้ด้วยโต๊ะที่พวกท่านชอบ หรือเปล่า แล้วก็ต้นไม้ที่พวกท่านขอ แล้วก็bookshelf ที่พวกท่านไม่ได้ขอ ดูกันให้เต็มที่ นี่มีโคมไฟที่เราทำขึ้นมาให้พวกคุณด้วยนะ แล้วก็โคมไฟอันนี้ที่แบบว่าดูสุดยอดมาก ชอบไหมชอบไหมอุ้ยเขาร้องไห้ทำไมอ่ะ คือดอนร้องไห้ทำไม คือดอนร้องไห้ดีใจเหรอ คือหรือว่าดอนไม่ชอบ อ๋อ นี่คือชอบมาก อ๋อดีใจด้วยนะที่ชอบบ้านหลังนี้ เราตั้งใจ renovate มากถึงแม้ว่ามันจะดูไม่เหมือนส่วนไหนของบ้านของพวกคุณเลยก็ตามเออร้องไห้ทำไม ร้องไห้ดีใจกันอีกแล้ว โอ้ยแค่นี้เองเรื่องแค่นี้เลย อ่ะแล้วค่ะ แล้วก็ถึงคนสุดท้ายกันแล้วที่เราต้องหา Final Verdict ร้องไห้กันอีกแล้ว เป็นอะไรต่อมน้ำตาแตกกันใหญ่เชียร์เรียบร้อยแล้ว โอ้ ได้ตังค์ต้อง1,300นะคะ น่าจะเพราะว่าโปรโมทด้วย ดีมากๆเลย เราก็จะได้มีตังค์ไปแต่งบ้านของเรากันแล้ว หลังจากที่เราแต่งบ้านคนอื่นมาเยอะแล้วนะ กลับมาถึงบ้านที่เรารักกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเราสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็จะให้น้องไปพักผ่อนกันนะคะสำหรับ EP นี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ EP หน้าเราก็จะมาทำการสร้างห้องของน้องเพิ่มนะ เพราะว่าตอนนี้น้องก็มีตังค์เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดแมรี่กับการ renovate บ้านใน episode ต่อๆไปนะ วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย